อัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับที่เนี่ยมีร้านฮาลาลด้วยแต่ก่อนที่จะพาไปดูอ่ะอันนี้ผมให้ดูบรรยากาศของตลาดน้ำเขาก่อนนะคือคนที่มาเนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อโปรแกรมนั่งเรือของเขาก็ได้นะครับซึ่งสองข้างทางเขาก็จะมีขายเป็นของฝาก ขนมของกินเล่นไอติมน้ำเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมีแบบขายของเพียบเลยเดี๋ยวพาไปเดินดูในตลาดก่อนไป นะครับเขาก็จะมีขายผลไม้นะ อันนี้เขาก็จะขายผลไม้กันแบบในเรืออย่างนี้เลย นี่อันนี้เป็นบรรยากาศในตลาดน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นร้านของฝากนะครับมีหมวก นี่ครับร้านมุสลิมก็คืออยู่ข้างหลังผมเลยนะชื่อร้านว่ามุสลิมโภชนานะครับร้านเนี่ยจะอยู่ตรงท่าเรือชื่อว่าท่าเรือแป๊วนะร้านก็จะมีทั้งตามสั่งข้าวราดแกงแล้วก็มีเป็นเมนูเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครบเลยส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเอาจริงผมมาครั้งนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกก็ได้นะที่แบบมาตะลุยหาร้านฮาลาลในตลาดน้ำดำเนินสะดวกไปแต่เข้าไปดูว่ามีเมนูอะไร คือถ้าเกิดใครมาสั่งเป็นข้าวราดแกงนะเขาก็จะมีเป็นผัดพริกแกงปลาดุกพะแนงพะโล้นี่ ตามนี้เลยนี่ครับได้แล้วอันนี้คือเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะผมเลยลองสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ คือขิงข่าให้มาอย่างนี้เลย บิสมิลลาห์ นี่คือเป็นเส้นใหญ่นะครับ รสชาตินี่คือแบบจัดจ้านมากเลยนะแล้วคือดูลูกชิ้นดิลูกใหญ่มาก เชิญเลยครับ คือที่ร้านน่ะโต๊ะเขาก็จะมีแบบประมาณนึงนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับน้อยแต่ช่วงที่แบบกรุ๊ปทัวร์เขาลงอ่ะก็คือนั่งเต็มเลย เป็นยำทะเลนะครับ อันนี้จะยำมาอร่อยเหมือนกันนะ
ฟังชื่อช่องอะไรนะ
ฮาลาลอร่อยครับ
เออผมก็ว่าอยู่เห็นประจำอยู่
ขอบคุณครับ
ตามไปหลายร้านแล้วแหละ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอครับเราอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพบ้างอยู่ใต้บ้างครับขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อแต่ว่าเป็นคนใต้
คนใต้ครับ
อันนี้กุ้งดูกุ้งเห็นตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ครับ เรียกว่าใครที่มาตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะ ก็คือมีร้านนี้เป็นมุสลิมโภชนานะครับใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวขอกินก่อนคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อรอเลยครับ นี่ครับอันนี้ใครที่มาตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็แวะละหมาดตรงนี้ได้เลยนะจะอยู่ชั้น2นะครับแล้วก็มีที่อาบน้ำละหมาด ทางขึ้นไปชั้น2ตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นโซนละหมาดนะครับ อันนี้เลย